รีวิวของใช้คนที่แบ่งกันใช้กับน้องแมวได้ค่ะ คลิปนี้ค่ะเราไปเอาเครื่องวัดความเค็มและโซเดียมในอาหารของคุณพ่อมาเล่นค่ะ เครื่องนี้คือ Salinity Meter หรือเครื่องวัดความเค็มค่ะ อันแรกค่ะเป็นของบริษัทฮาตาริราคาพันกว่าบาทค่ะ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรค่ะ อ่านไม่ออกซื้อมาประมาณ สามร้อย กว่าบาท ก็เขาเขียนว่าเป็นของญี่ปุ่นนะคะ เราก็ลองสั่งมาเล่นๆ ให้คุณพ่อลองเทียบเล่นค่ะ อากงของ Hoshi เขาก็จะมี สอง ยี่ห้อนี้ไว้เทียบความแม่นยำค่ะ สอง ยี่ห้อนี้เนี่ยก็ราคาต่างกันมากเลยค่ะ ต่างกันแบบงงๆเลยค่ะ แล้วเราก็ได้ สอง ยี่ห้อนี้มาจาก Shopee นะคะ วันนี้ค่ะเราขอทั้ง สอง เครื่องนี้มา test เล่นค่ะ เพื่อที่จะเอามาเทียบผลด้วยว่าราคาที่ต่างกัน ผลของมันจะต่างกันแค่ไหน แล้วเราก็จะลองวัดจากอาหารของ Hoshi ดูนะคะ คลิปนี้ค่ะเราจะดูว่าความเค็มของแต่ละยี่ห้อที่เอามาวัดเล่นเนี่ยจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ขอบอกเทคนิคเพื่อเพิ่มความแม่นยำนิดนึงนะคะ ว่าอาหารที่นำมา test เนี่ยจะต้องคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราวางไว้บนชั้นเฉยๆก็สามารถตกตะกอนได้ค่ะ เช่นตัวอย่างนี้ค่ะ เราไม่ได้คนให้เข้ากันก่อน พอเราจิ้มแต่ละจุดผลที่ได้เนี่ยก็จะไม่เท่ากันค่ะ ทีนี้เราลองเอาไปคนแล้วก็มา test ใหม่ ผลการ test แต่ละจุดเริ่มใกล้เคียงกันมากขึ้นค่ะ แต่ว่าแต่ละล็อตเนี่ยก็อาจจะแสดงผลไม่เหมือนกันอีกค่ะ ข้อจำกัดของความแม่นยำก็มีเยอะพอสมควรเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราดูพอเป็น guideline ความเค็มก็พอค่ะ ตอนนี้เราลองมาเทียบดูกันบ้างค่ะ ว่าเครื่องพอจะอ้างอิงผลได้จริงหรือเปล่าค่ะ เท่าที่ดูนะคะสองเครื่องนี้ก็ อ้างอิงผลได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะ จริงๆซื้ออันที่ถูกกว่าก็ได้ แต่ที่บ้านเนี่ยก็มีสองอันนะคะ เผื่อว่ามันพังแล้วเราไม่รู้ค่ะ
เท่าที่ดูยี่ห้อนี้ก็รสชาติน่าจะเข้มข้นพอสมควรเลยค่ะ ก็ดูๆแล้วเนี่ยกลิ่นก็คงจะถูกใจ Hoshi อยู่ เพราะว่า Hoshi เขามีปฏิกิริยาตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ร้องบ้าง เดี๋ยวเขาก็พยายามจะขอดมบ้างค่ะ
ไม่เอานะไม่ได้นะคะ ไม่เอานะลูก ว้าย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ มันเค็มไปลูก มันเค็มไป ไม่เอา ไม่เอา วันนี้ก็เตรียมมาหลายยี่ห้อค่ะ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะคุยเล่นไปเรื่อยๆด้วย เครื่องวัดความเค็มทั้งสองเครื่องค่ะ ก็จะแสดงผลสามระดับนะคะ โดยรวมแล้วค่ะ ถ้าเป็นแถบสีฟ้าหรือว่าสีเขียวอ่อน จะอยู่ในช่วง ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่อาหารชนิดนั้นๆเนี่ยมีรสชาติไม่เค็มมาก ปริมาณโซเดียมอยู่ในระดับไม่มาก สามารถบริโภคอาหารนั้นๆได้ค่ะ แถบสีเขียวที่เข้มขึ้นในช่วง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นปริมาณโซเดียมที่มีระดับปานกลางค่ะ ควรบริโภคอาหารจานนั้นอย่างระมัดระวังค่ะ แต่ถ้าแถบสีแดงในช่วง ศูนย์จุดเก้า ขึ้นไปนะคะ ปริมาณโซเดียมในอาหารค่อนข้างจะมีมากกว่าปกติ ควรจะหลีกเลี่ยงการทานอาหารนั้นค่ะ จริงๆแล้วอย่าเพิ่งกลัวอาหารที่ค่าเกลือหรือค่าโซเดียมสูงนะคะ เพราะเกลือเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยรักษาระดับความดัน หรือเป็นองค์ประกอบสำคัญของกระบวนการเผาผลาญพลังงานให้แก่เซลล์ รวมถึงการสร้างและนำส่งกระแสประสาท นอกจากนั้นเกลือหรือโซเดียมก็ยังมีส่วนสำคัญในการควบคุมสมดุลน้ำในร่างกายด้วย แล้วก็ช่วยกระตุ้นการกินน้ำและมีผลต่อความเค็มของน้ำปัสสาวะด้วยนะคะ ดังนั้นเกลือจึงเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่จำเป็นต้องมีในอาหารสัตว์ค่ะ สำหรับน้องแมวที่สุขภาพดีทานน้ำได้ดี อาจจะไม่จำเป็นต้องคุมโซเดียมมากนะคะ ส่วนน้องแมวที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็ควรปรึกษาคุณหมอค่ะ เพราะว่าร่างกายควรได้รับปริมาณเกลือที่เหมาะสม น้อยไปก็ไม่ดีค่ะสำหรับการทำความสะอาดนะคะ ควรทำความสะอาดเครื่องวัดความเค็มหลังการใช้งานทุกครั้งค่ะ และทำความสะอาดเฉพาะบริเวณที่จุ่มอาหารค่ะ ด้วยฟองน้ำและน้ำยาล้างจาน จากนั้นก็เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อย และควรเก็บในที่แห้งค่ะ และเราต้องหลีกเลี่ยงการล้างทำความสะอาดที่วัดความเค็มทั้งชิ้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้เครื่องเสียหายได้ค่ะ ก็เป็นอีกเครื่องที่เหมาะกับการลงทุนนะคะ เพราะว่าใช้ได้ทั้งคนและก็น้องแมวด้วย คลิปนี้ก็วัดกันสนุกๆค่ะ เราวัดไว้หลายตัวเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ใครที่อยากดูผลของยี่ห้ออื่นนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่เพจ Hoshi the Cute Boy ค่ะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ